ซีซั่น4 Presented by เครื่องปรับอากาศ Carrier
และอย่างที่ทราบกันดีนะครับ เรากำลังค้นหาผู้ที่สามารถถ่ายทอดบทเพลงทองคำอันทรงคุณค่าได้ออกมาอย่างดีและไพเราะที่สุดนะครับและผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวของรายการเราครับ
ครับ
จะได้รับโล่เกียรติยศ และเงินรางวัลจากเครื่องปรับอากาศแคเรียมูลค่า
500,000 บาท
ตอนนี้กำลังดู The Golden Song ซีซั่น 4 นะคะ
แต่ใช่ว่าจะได้รางวัลกันไปได้ง่ายๆนะฮะ เพราะว่าต้องฝ่าด่านกรรมการสุดหินของเราทั้ง 4 ท่านครับ พี่โจ้แม่เมาพี่กบพี่กันสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และอีกหนึ่งคนสำคัญของเราครับโปรดิวเซอร์มือทองพี่หนึ่งจักรวาล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับและจักรบอลแดนด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ แม่วันนี้ ชุดเขาสลับกันอีกแล้วฮะคนหนึ่งระยิบระยับ
เครื่องเสียงนะคะ
เขาบอกแล้ว
อีกคนหนึ่งเน้นอลังการ
เขาจะไม่มาแข่งกันเขาจะ
ของเชอร์แมนค่ะ
เบียดบังๆกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เขาจะ
พี่อ้อยก็ซื้อเครื่องเสียงมาเล็กๆน้อยๆนะเวลาเหงาเราก็จะได้ร้องเพลงเล่นนะคะ
ใครระยิบระยับอีกคนก็เฟดให้ รายการของเราในซีซั่นที่แล้วนะฮะคุณหมอวิภูได้เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากกับบทเพลงที่ชื่อว่าสะใจ
บนโต๊ะพี่นะมีทั้งยาหม่องยาดมยาลมทั้งปากกานะคะ ทุกอย่างสะดวกอำนวยความสะดวกอยู่ตรงนี้
ใจสักที หนึ่งก็ไม่มีสองก็ไม่มีอยู่ใน ใจเธอ
วิภูกำเนิด
พูดผี ตนไหน สิ้นใจให้มาพบเจอ ฉันตกเป็นทาสบังเอิญ ต่อเธอผู้มีร้อยใจ
และในวันนี้นอกจากการแข่งขันแล้ว ทางรายการได้รับเกียรติจากเจ้าของเสียงร้องต้นฉบับเพลงสะใจ
กล้องข้างหน้า
ครูมืดอิทธิพล
ของคอมพิวเตอร์ก็มีค่ะ
มามอบโชว์สุดพิเศษสุด exclusive เปิดเวที เพื่อส่งความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับคุณผู้ชมทุกท่าน
กระเป๋า ง่ายๆนะ วางเป็นระเบียบ
สวัสดีครับ
เยอะแยะกระเป๋ามากมาย
ขออนุญาต สวัสดีต้นแบบสมัยยุคในคลับรุ่งเรือง
โอ้ย
พี่เมา ครับ
ครูมืดครับซีซั่นที่แล้วนะฮะคุณหมอวิภูของเรานำเพลงของครูมาร้องชื่อเพลงสะใจแล้วมันสะใจมากจริงที่มาที่ไปของเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ผมชมเขามากเลยผมชื่นชอบมากเลยแล้วผมนึกว่าเอ๊ะสมมติว่าผมมาประกวด
ฮะ ฮะ
ผมก็ตกรอบไปแล้ว
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับโห
โอ้ย
คือที่มาที่ไปตอนนั้นสมัยหนุ่มๆเนี่ยเราก็ รักแรงอกหักแรงอะไรประมาณนั้นนะครับ
โม
มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นเราเลิกกันทางโทรศัพท์
โอ้ย
ตอนนั้นร้องเพลงได้กลับนะฮะพอกลับมานักดนตรีเขาไม่รู้หรอกเขาขึ้นเพลงผมก็ร้องเธอตายเสียแล้วตายไปจากชีวิตเราอ่ะ
ฮะ อ่า
ผมร้องไห้บนเวทีอ่ะ
โอ
โอ้เลยใจขนาดนั้น
โอ้
ทีนี้พี่แลมซึ่งต่อมาผมเรียกท่านว่าพ่อชะแลมนะครับท่านก็เลยเรียกผมมามืดมานี่เป็นอะไรแล้วก็พาผมไปนั่งที่หน้าบ้านแกจะเป็นซุ้ม
้
ครับ
แล้วท่านก็เอาทรัมเป็ตขึ้นมาเป่าผมบอกโอ้โหเพราะจังเลยพี่ ผมก็พูดว่าเนี่ยเขาทำกับผมแบบนี้เขาคงสะใจมากนะพี่นะแกบอกเฮ้ย
ครับ
อืม
เอาเลยเอาเลยประโยคนี้ ก็เลยขึ้นเป็นเพลงสะใจนี่แหละครับ
โอ้
นี่ถ้าครูไม่บอกว่าเป็นชีวิตครูผมคิดว่าเป็นชีวิตของกันนภัทรนะฮะ
โอ้โห
หน้าตาอย่างนี้ยังอกหักเลยครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ครูครับ
ครับ
ผมเจ็บมาเยอะครับผม
โอ
ครับโอ้ได้ฟังเรื่องราวของบทเพลงนี้นะฮะเชื่อว่าคงจะอยากฟังเสียงต้นฉบับกันแล้วนะขอมอบเวทีให้กับครูมืดเลยครับ
้
ขอบคุณครับ
รกมากเลย รกมากเลย โต๊ะเครื่องแป้ง รกจริงๆ ไม่เรียบร้อย อยู่บ้านก็อาบน้ำ ร้อนนักก็แช่น้ำหนาวนักก็แช่น้ำอุ่น นะเครื่องทำน้ำร้อนค่ะในห้องสะดวกสบายนะคะพี่อ้อยก็อยู่อย่างนี้ของพี่อ้อยเรียบง่ายค่ะเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ล้นตู้เอามาแขวน ข้างนอก
สะใจสมใจเธอแล้วใช่ไหม
ไปฟังเพลง ดีกว่า
ที่ทำฉันให้ คลายดังคนบ้าคลั่ง
เครื่องเสียงเชอร์แมน
เชิญเธอเย้ยยอหัวเราะให้
มันดังๆ
มันดังๆฉันคนผิดหวังก็จะฟังด้วยใจ
ฉัน คนผิดหวัง ก็จะฟังด้วยใจ
อด
อดทน
เมื่อได้สำนึกตรึกตรองท่องแท้ ก็คงเหลือแต่ ความแน่นอนย้อนตน ความจริงแค่ไหน ไม่มีอยู่ในใจ ตน ซึ่งในกมลไม่ดิ้นรนขอไปพบเจอ อนาถจริงหนอไม่พออิ่มใจสักที หนึ่งก็ไม่มีสองก็ไม่มีอยู่ในใจเธอ พูดผีตนไหนสิงใจให้มาพบเจอฉันตกเป็นทาสบำเรอ ต่อเธอผู้นี้ร้อยใจ สะใจซึ้งใจเธอแล้วสินะ
นี่ อีกเครื่องหนึ่งค่ะ
เมื่อฉันไร้ค่า ก็สอหารักใหม่ กงกรรมกงเกวียนหมุนเวียนเปลี่ยนเป็นกงใจ ย้อนรอยเมื่อไรต้องสะใจของเธอสักวัน นานจริงหนอไม่พออิ่มใจสักที หนึ่งก็ไม่มีสองก็ไม่มีอยู่ในใจเธอ พูดผีตนไหนสิงใจให้มาพบเจอฉันตกเป็นทาสบำเรอ ก็เธอผู้มีร้อยใจ สะใจซึ้งใจเธอแล้วสินะ เมื่อฉันไร้ค่าก็สอหารักใหม่ กงกรรมกงเกวียนหมุนเวียนเปลี่ยนเป็นกงใจ ย้อนรอยเมื่อไรต้องสะใจของเธอสักวัน ย้อนรอยเมื่อไร ต้องสะใจของเธอสักวัน
ยอด ฟู้ดแพนด้าคนละคุ้มจากดีลใหญ่ 3 เด้ง เด้งแรก 1 แถม 1 สุด